พันห้าร้อยหกสิบสี่เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
โอเคเลยโอ้ อ่า เขาชอบคนอ้วนหรือว่า น่าจะชอบคนหุ่นดีอะทุกคนคนผอมๆ แอวเล็กๆอ่ะ โอ้ เราเป็นคนแบบว่า ร่างใหญ่ ทุกคน แล้วก็อ้วนง่ายโอ้ปัญหาคืออ้วนง่ายจ้ะ
เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้
ชอบ ที่เป็นเธอโอ้ ย ชอบที่เป็นเธอด้วย ที่เป็นเธอด้วยโอ้โห พี่พี่คะให้มันถึงสี่ร้อยหน่อยทุกคน
นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
จะได้ลงสักที
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้
จะได้ลงสักทีโอ้โหน่าจะได้ทำผมจริงๆละ มันน่าจะแบบยุ่งมากเลยอะนี่ เพราะว่า ถ้าผมจริงๆก็จะฟูๆแบบนี้นะ ว่าไงคะมาเล่นต่อไหมคะ
นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
ฮะ เออย้อนไปใส่
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เออ
เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้
โอ้ นี่ ขอบคุณค่ะ
นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
โอ้ย ขอบคุณค่ะนี่เพราะฉะนั้นต้องแบบว่าต้องต้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อันนี้เพิ่งจะ
เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
เพิ่งจะอ่าใส่โลชั่นอะทุกคน มันไม่ได้ เดี๋ยวมันจะ สิบนะถ้ายี่สิบถ้ายี่สิบนี่ จ้ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้
ถ้า ไม่ก็ตามนี้เลยของขวัญก็คือของขวัญจ้ะ คือหนึ่งร้อยเปิดใช่ไหม อ่าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าแปดหรือหนึ่งเก้าเก้าก็สองร้อยนั่นแหละก็ speed จ้ะ
นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
ถ้าถ้าหนึ่ง ก็ตามป้ายเลยนะทุกคน
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีนสูงที่สุดซึ่งเป็นสารต้านการแข็งตัวของเลือดช่วยให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นลดอาการปวดและอาการอักเสบได้
นะ นมน้องใหญ่ เอ่ออันนี้ก็ต้องแบบว่าต้องขอบคุณคุณแม่นะจ๊ะคุณแม่จะให้มาจ้ะ โอ้
นี่คือหัตถการปลิงบำบัดที่กระทรวงสาธารณสุขประกาศเป็นตำราการแพทย์แผนไทยแห่งชาติเมื่อปี
ไม่ได้พึ่งหมอนะจ๊ะ แล้วนี่ไม่ได้พึ่งหมอจ้ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะมีผลการศึกษาวิจัยพบว่าปลิงควายสายพันธุ์ไทยมีสารฮิรูดีน
แบบนี้ก็ดีนะครับพี่น้องเป็นการทำงานแบบประหยัดเวลาครับ
เล่นต่ออ่าเล่นต่อต้องเยอะนะจ๊ะ ไม่ได้เสริมหรอครับไม่ค่ะไม่ให้มาค่ะโอ้ไม่ให้มาค่ะอันนี้คือโนจ้ะ ไม่ได้ถึงมือมือหมอสักอย่างค่ะทุกคนไม่มีปัญญาทำหรอกทุกคน นะไม่มีปัญญาทำหรอกนะทุกคนเออ แต่ไม่มีปัญญาทำจ้า ไม่มีปัญญาทำจ้า โอ้ ปากกันเลย มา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 
热的炕头上唠唠嗑。
อันนี้คือ มัคคาร่าแล้วมันไม่ออกทุกคน หรือว่าออกอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูก่อน ออกไหม มี แต่ว่าไม่ได้ใส่ อะไรอะใหญ่ๆอะต้องหน้าอกสิจ๊ะ ถามอะไรไม่ถาม ทุกคนตัวมันเป็นเพราะเราอยู่ใกล้กล้องหรือเปล่า นี่จะถึงสามสิบแล้ว นี่ก็บอกว่าถ้าหนึ่งทุกคนถ้าตามตามป้ายที่แบบว่าที่แบบว่าขึ้นหน้าจอเลยนะทุกคน แต่รับรองไม่ผิดหวัง อุ้ย โอเคค่ะ มาพร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังพร้อมยัง พร้อมยังคะ น่าจะพร้อมแล้วนะ อ่ะถ้าสองร้อยอ่ะล่างถ้าหนึ่งร้อยอ่ะบนทุกคนนะ เอาพร้อมยัง